ดีเจคอย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อสำหรับคืนนี้ค่ำคืนวันลอยกระทงเนาะประเพณีไทยเราเนาะ
เนี่ย ระบบมิกนะครับทุกคน ใส่เข้าโทรศัพท์ เสียงเราจะเบามากแต่เสียงในโทรศัพท์มันจะดังมากเลยนะครับ อือหือนี่ครับ กำลังไลฟ์สดนะครับ
สวัสดีพี่ของหลวงมาบายสวัสดีพี่สุรศักดิ์จ้าสวัสดีพี่เจนจิลาขุนพลหญิงศรีเด้อ
อืม
สวัสดีพี่มาดามภูทรสวัสดีพี่อ้อยจ้า ใครที่ยังไม่มีคู่ขอให้เจอในคู่ในคืนนี้เด้อ
อืม เมื่อธรรมดา
พี่เบียร์รูปหล่อโว้ยก็บอกมา
<laughs>
ใครที่ไม่มีคู่ไปลอยกระทงขอกดหนึ่งมาหน่อยเด้อ
อืม
สำหรับท่านไหนที่ไม่มีคู่นะ สวัสดีพี่เอ็มครับ
ใส่เผื่อเรา <laughs> นี่คือระบบนะฮะ
ก็บอกว่าค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ เสียตัวมากที่สุดเด้อสำหรับ ผู้บ่าวเด้อ
นี่ไหนผู้สาวได้
โอ้ยผู้บ่าวเสียตัวเยอะค่ำคืนนี้เด้อ
คนที่ยังไม่มีคู่เขาบอกว่า เป็นคนที่หน้าตาดีทุกคนเลยเด้อ สัตว์ เพื่อนห้องคอยที่ทะลุละ เนี่ยเราเต้น <laughs> เพื่อนห้องที่ทะลุแล้วนี่ เอา อื้อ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 
เอวมาเอวมาเอวมา
นะฮะความสุขของแฟนเพลงนะฮะ
ฮึบฮึบ ฮึบ
ชีวิตทำได้ทุกอย่างนะครับ
ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ
โกกิงงโกกิงง
หาข้าวนมมันดูข่อย
อ้าวทุกคนเอา ไปชมในช่องพี่ไทยอุดรเดอร์นะครับผมนะฮะ กับดีเจนะครับผมนะฮะเอา สวัสดีครับ